ชีวิตสตรีมเมอร์ FW นะครับใน 1 วันทำอะไรบ้างนะครับก็วันนี้ผมตื่นนอนมาผมก็กดเข้า Overwatch ก่อนเลยนะเพราะเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะนี่เป็นวันแรกๆที่มันเปิดก็เลยมันต้องรอคิวนะก็เลยเข้าทิ้งไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันอาบน้ำนะ คือส่วนใหญ่ชีวิตผมจะค่อนข้างเป็น routine นะครับช่วงเช้าเนี่ยผมจะถ้าตื่นเช้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยกินข้าวนะครับแล้วก็จะยังไม่ stream นะก็จะตัดคลิปทำงานก่อนแล้วก็ช่วงประมาณสัก10 11โมงหรือว่าแบบบ่ายๆค่อย stream นะครับ วันนี้โอเพิ่งเปิดเหรอ stream สัก4 ชั่วโมงไปเลยไป
Play of the game. Play of the game. Play of the game.
เฮ้ยแบ็คคีผม ช็อตนี้แหละครับช็อตนี้แหละครับ ก็ดูเอานะครับมันก็คือแบบ อีกห้าหนึ่งตึงตึง สอง แล้วก็ไปสาม ถ้าไม่หนีนี่เก็บเอ็ดนะครับถ้าไม่หนีนี่เก็บเอ็ดเลยนะครับเนี่ย นะครับโอ้โหดูดิโอ้โห ก็บางทีก็ต้องแยกให้ออกระหว่างติดงานกับติดเกมนะครับก็ตั้งแต่มี Overwatch ผมก็ stream วันละ7 ชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อไป คือโดยปกติเนี่ยถ้าผมขี้เกียจผมก็กด Grab นะแต่ว่าอันนี้แบบเหมือนแบบอยู่ดีมันฮึดสู้หรือมันอะไรไม่รู้นะมันก็เลยเดินออกมานอกคอนโดนะครับก็เดี๋ยวน่าจะไปซื้อข้าวหน้าปากซอยนะครับก็ สดใสจริงชีวิต ก็ได้มาแล้วนะครับข้าวลืมถ่ายนะครับก็กินจะหมดแล้วเฮียก็กิน ถ้าผมจำไม่ผิดนะผัดผักกับไก่กระเทียมเป็นกับนะผมกิน2อย่างเลยก็ อร่อยดีครับผม ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะผมก็จะไปดูซีรีส์หรือไปดูการ์ตูนหรือว่าแบบไปอ่านเว็บตูนนะครับก็เป็นเวลาพักผ่อนนะครับช่วงดึกๆถ้าเกิดผมแบบมีแรงก็อาจจะไปตัดคลิปต่อแล้วก็เนี่ยวนลูปประมาณนี้ครับบางวันก็ถ้าเกิดมีออกไปข้างนอกก็อาจจะไปออกไปเล่นบาสหรือไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากทำคลิปนี้อีกก็อย่าลืมนะครับที่จะกดถูกใจแล้วก็ ฝากกด follow FW ESPORTS ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับแล้วก็อย่าลืมมาดู stream ผมที่ Twitch Kaguya_weeb ด้วยครับบ๊ายบายครับ